สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูมาลีการ์เด้นค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูดอกไม้นอกสถานที่นะคะ วันนี้ไม่ได้พามาดูกุหลาบค่ะ พอดีคุณแม่ชวนค่ะ มาบวงสรวง ปู่ปาริจิตรนาคราชค่ะ วันนี้มาไกลที่ถึงสกลนครนะคะ ปกติเนาะเขาจะพาเด็กเที่ยว วันนี้พาคุณแม่เที่ยวค่ะ ยิ้มแก้มปริเลย คุณแม่ชวนบอกว่ามาดูดอกไม้ค่ะ แต่เขาก็จัดได้สวยจริงๆนะคะ
เมื่อจังได้ ค่อยกับเมื่อกับงัวคือกัน หันไปพูดพิมหันไปพูด เอาน้ำให้มันกินแล้วค่อยกับ เพราะแต่บ่ได้หยายซ้ำ แบบไหน
เนี่ยค่ะ บรรยากาศโดยรวมนะคะเพื่อนๆ
งัวเจ้าจะโต ตัวเดียว เออคือกันนั่นแหละเจ้ามาแต่ใส่
คุณแม่มีความสุขลูกก็แฮปปี้ค่ะ
บ่มานดอกมันย้วน มันมาน้ำเขา เอาเอาให้อันนั้นเพี้ยทายให้แม่
สั่นนิดนึงนะคะ จัดดอกไม้ได้สวยค่ะ บรรยากาศก็เหมือนไปเที่ยวเอ่อทางเหนือนะคะ ยูทูบเบอร์คุณแม่รู้จักหมดทุกคนค่ะ แต่ว่าทางหนูมาลีก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักนะคะ
ขอแน่ปู่ย่า
ต้องขออภัยทาง เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนค่ะ
ปู่บ่ได้ยาย
คุณแม่ชวนมาดูดอกไม้ค่ะ กับมาบวงสรวงปู่ค่ะ ขอ ขอให้บารมีปู่นะคะ คุ้มครองเออคุ้มครองทุกคนนะคะ ให้มีความสุขค่ะ สุขภาพแข็งแรง
ค่อยเห็นตั้งแต่เช้าเนี่ยค่อยนั่งเฝ้าอยู่
มีเงินมีทองนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ